สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball ครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับในนัดที่สอง ในสนามสามที่ฮ่องกงนะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราก็เจอกับทีมชาติบัลแกเรียครับ สรุปผลนะครับเป็นทางไทยเราครับ สามารถเอาชนะบัลแกเรียไปได้อย่างสุดมันและก็สูสีมากๆเลยนะครับ สามต่อสอง เซต โอ้โห คือในแมตช์นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไทยเราเนี่ยก็ยังคงเป็นเจ้าแม่ห้าเซตเหมือนเดิมเลยนะครับ สุดยอด เอาชนะไป เอาชนะบัลแกเรียไป สามต่อสอง เซตด้วยสกอร์ตามนี้เลยครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบต่อสิบห้า นะครับ สกอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ตามนี้เลยครับ อ่ะ ก็ถือว่าสูสีมากๆเลยนะครับ แมตช์นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไทยเราเล่นได้ดีขึ้นมากๆ แม้ว่าอาจจะมีเสิร์ฟเสียเองหรือว่าพลาดเองนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าเล่นดีขึ้นมากๆนะครับไทยเราก็ได้ส่งพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ตัวเซตตัวหลักลงมาเป็นตัวจริงในเกมในแมตช์นี้ครับ หลังจากที่หายนะครับจากอาการบาดเจ็บแล้วก็หายจาก วี เอ็น แอล ไปนานนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยสำหรับพรพรรณเกิดปราชญ์เซตได้หลากหลาย แล้วก็มีให้เล่นบอลสูตรเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เพียวอัชราพรคงยศนี่คือได้อัดเต็มข้อเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบอลสูตรที่เธอถนัดเนี่ยพรพรรณแจกให้รัวๆเลยนะครับ สุดยอดแถมยัดใส่มือทัดดาวที่สุดเลยนะครับสำหรับพรพรรณในเกมในแมตช์นี้ครับ เยี่ยมมากๆ อ่ะ คือแอดก็มองว่าพรพรรณเนี่ยเซตได้ดีแล้วก็เซตได้นิ่งกว่านุกนิกนะครับ แล้วก็แมตช์นี้ก็ทำได้ดีมากๆครับ สำหรับในคลิปนี้แอดก็จะพาทุกคนมาดูจังหวะช็อตเด็ดนะครับในแมตช์นี้ของพรพรรณเกิดปราชญ์ที่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆ ก่อนที่เราจะไปดูช็อตเด็ดตรงนี้นะครับ เรามาดูคะแนนตารางคะแนนตอนนี้กันก่อนครับ จะเป็นตามนี้เลยครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยครับ สำหรับอันดับที่หนึ่ง สอง สาม ก็เป็นทางบราซิล โปแลนด์ อิตาลีครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะครับ บราซิลนี่คือชนะรวดเลยนะครับ สุดยอด โปแลนด์ก็แพ้บราซิลมาหนึ่งนัดนะครับ ส่วนอิตาลีนี่ก็แพ้สองนัดนะครับ สี่เป็นญี่ปุ่นครับ ห้าเป็นตุรกี หกเป็น ยู เอส เอ ครับ เจ็ด จีน แปด แคนาดา เก้า เนเธอร์แลนด์ สิบ เซอร์เบีย สิบเอ็ด โดมินิกัน แล้วก็ สิบสอง เป็นวอลเลย์บอลไทยนะครับ ก็แข่ง สิบ นัด ชนะ สาม แพ้ เจ็ด มี เจ็ด คะแนนนะครับ สิบสาม เป็นเยอรมนี สิบสี่ โคเรียครับ สิบห้า ฝรั่งเศส แล้วก็ สิบหก เป็นบัลแกเรียนั่นเองครับ จะเป็นตามนี้เลยสำหรับในคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูช็อตที่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆในเกมในแมตช์นี้นะครับ เป็นทางพรพรรณเกิดปราชญ์ที่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆสำหรับท่าเซตลูกนี้ครับ โอ้โห เซตธรรมดาโลกไม่จำครับ เซตกลับหลังเลยทีเดียวสำหรับพรพรรณให้สามเมตรกับชัชชุออนอัดเต็มข้อ เดี๋ยวไปดูจังหวะนี้ช็อตนี้กันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันเลยครับ